<sighs>
โอเค โอ้โหมา
อ่า
ฉันรู้แล้วโอ้โห
ด่านอะไรวะเนี่ย
สามคนเล่นสนุกเลย แต่นี่คุณจะหมุนไปด้วยการหมุนล้อ
<laughs> ทำไมดูน่ากลัวจัง โอ้ my god ให้ตายเหอะ
โอเคเริ่มจากเอาแป้ง
<laughs>
แล้วก็เนื้ออ่ะฉันเอาเนื้อ
ที่จริงตรงนั้นตรง
แล้วฉันต้องไป อ้า แล้วเนื้อแล้วเอาไปทำอะไรต่ออะ
โยน เว้ยเอาไปปั่นเอาไปปั่นโยนข้ามมาเลย
ดูเข้ามา
เออ
เสร็จแล้วก็ปลาปลานึ่งแล้วใช่ไหมต่อไปกุ้งกุ้งกับแป้งแล้วก็แครอท
พี่ชี่อยู่ตรงนั้นพี่ชี่อยู่นั้น
อ่ะเราอยู่ตรงนั้นเหรอ ได้
เออ
ได้ได้ได้ข้างบนข้างบนจะไหม
นี่ตัวพระเทพ
<laughs>
เหมือน
จาน
เหมือนแพรรี่ทัวร์รอบครัว
จะไปจะไป
อันนี้จานเสร็จแล้วเด้อ
จบ
อ่า
ขอจานหน่อยครับอัน
อ่า
เราให้พาคุก
นึง
ได้ครับ
ไป
จานจานอยู่ตรงนู้น เสิร์ฟเลยครับ <laughs> เสิร์ฟเลยเป็นสู้เขา อ้าวอ้าว อาเบน
ปาหนึ่งปาหนึ่งปาหนึ่งเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟเฮ้ยไปทางซ้ายทางซ้าย
นี่สินะ นี่สินะวิธีที่ทำให้เราหายอ้วนเนี่ยเออ
นี่นี่ความเทพนี่
<laughs> เออยอม ต่อไปแครอทกับกุ้ง
เฮ้ยทำไมมันไม่ให้โยนอ่ะทำไมมันไม่ให้เราโยนหรือว่า
มา
เออ เฮ้ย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 อันนั้นจะไหมจะไหม เออ เออมันไปไหนแล้วนะ
โอ้ยรู้สึกปวดหัว
ขอกุ้งขอกุ้งก่อน
กำลังจะไปเอากุ้ง อ่ะ โยนละ
มันจะเอาถ้วย
ฮึบ อ้าวกุ้งอยู่
มันจะเอาถ้วย
ฉันทำปลาต่อแล้วกันนะ
อาจารย์แฟบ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 ปุ๊บปุ๊บนี่ชิง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอากุ้งเอากุ้งปุ๊บนี่แล้วก็ลงว่าหนึ่ง รับรับรับมือเอ้ย
เอาเดี๋ยวเราแครอทไปนึ่งก่อนถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
งั้นปลาเอาไว้ตรงนี้
แครอทเนี่ยโยนลงแครอทแล้วค่ะรับรับนี่อะไรครับ
อ้าว มีกุ้งวางอยู่อ๋อ
รับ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 
นี่โปร
แป้ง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  ปาไปเลยปาไปเลย
จานจานเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ เอาปลาไปนึ่ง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 เลยนึ่งนึ่งนึ่ง
โยนไปเลยโยนไปเลย โยนไปเลยโยนไปเลย
กลัวไม่ลงอ่ะ
เนื้อ เนื้อแครอท
ขาดอะไรวะเนื้อ
เนื้อ
เนื้อ
แครอท
เนื้อกับอันถัดไปแครอท
หั่นหั่นให้มันไม่
โยนไปกี่อันก็คือ
ไปไปไป ไปต่อเนื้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 อไปไปกันเนื้อ
เออ
น้องแครอทไปอยู่ตรงนู้นแล้ว
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อ่า
ไปไปไป เฮ้ยผัดแป้งผัดแป้ง นี่รับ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 ปึ๊บปึ๊บ
ใช่ว่าแครอทอันสุดท้ายแหละ
จานอยู่ไหนวะจาน
แป้งแป้งแป้ง
อ้าวจานสกปรก
มันไม่ได้อยู่บนเตา
อาจารย์สามสองไปไปทำ
เออแค่นี้ก็สุดยอดแล้วจะเล่นใหม่ไหมหรือไง
ได้ไหม
เอาไง
วนวอล์ก
ก็ได้แต่เล่นสามคนนี้มีความชิบหายเล็ก
ได้รีพาร์ทมา
ถ้าเล่นสี่คนตอนนั้นคือจะประจำ station
ๆเออจะค่อนข้างดี
ลองดูใหม่ก็ได้มา140
มา เอา
เราประจำ station ก็ปัด
เราคงไปนึ่งแล้วก็ล้างจานแล้วก็ จิบ
เราหั่นแล้วกันไหม
แล้วก็เดี๋ยว
<laughs> ถึงแม้ว่าเราจะหั่นด้วยความยากลำบากก็ตาม
ได้ได้ ซึ่งจานมึงไม่ควรอยู่ตรงนั้น
เนื้อเอาเนื้อ
เนื้อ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  เอาแครอทแครอทแครอทเอาแครอทห้ามโยน โยนปุ๊บ
ใช่รถโยน
อ่ะอ่ะแล้วจะเออใครก็ได้ค่ะเออเออโยนเนื้อกลับมาให้หน่อย
อ่า
โอ้โหแม่นมากเวอร์
โอ้ แมนแมนแมน โอ๊ยเพื่อน
ต่อไปกุ้ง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 
เอาเนื้อก่อน ถึงจะมารับเอาเนื้อ
โอ้ย
มันเลยไปนู่นเลยทำไม มันเลยไปนู่นล่ะ
น้องกุ้งเอาทำไม
น่ารักที่สุดอ่า
นี่
โอ้
ไม่หรอก เนื้อไปแล้วแครอทไปแล้วปลากุ้ง
กุ้งอ่ะ
กุ้งกับแครอทแครอทพิชิพิชิยืนกันหน่อยเอ๊บนี่โอเค
โอเค
ขอปลาที
อ่ะอ่ะขอบคุณครับ
สวยงาม กุ้ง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 รับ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 หนึ่งสองสาม รับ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 
เหมือนแพรรี่ทัวร์รอบโลกจริงๆนะ
ปลาแครอทแครอทไปแล้วปะ
จริงอะ ยังวางไว้ก่อนวางไว้
ไม่ไม่แครอท
วางไว้สักอันก่อนสิวางไว้สักอันก่อนสิวางไว้ก่อนสิ
รีบมากุ้ง เออ ไม่
เออ บางทีก็ รู้สึกเวียนหัวใช้ได้เอาไปก็
อาจารย์อาจารย์อาจารย์เออ
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปออกมา
แครอทแครอทไม่อยู่แครอทไม่อยู่เลยนะ
ปลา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 
เอากุ้งจ๋า เอาไปแล้วเอาเลยขอเจ้าเจ้า
เออแม่นแม่นแม่นใช้ได้นั้น
ปลาต่อไปเนื้อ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 
แตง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  ต่อไปอะไรเมนูเนื้อ ปั่นต่อปั่นปั่นต่อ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 
ต่อจากเนื้อก็เป็นปลาปลา อ่ะ
โอเค แครอทเดี๋ยวค่อย
เอ๊ะ
ปลาเนื้อก่อนใช่ไหม
ทำไมมันแหลก แหลก เออ
ตรงนี้เหลืออะไรปลาแล้วก็เนื้อปลาเนื้อชุบชุบชิเอาอันไหนชุบชุบโอเค
เออ
อ่ะปลาต่อไปแครอท เอาแครอทอยู่ตรงนู้นนี่หว่าแครอทอยู่ตรงนู้น
จานจานจานเอาจาน
โอ้ no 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 เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับโอ้ย ไม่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 มี
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเราไปเอาจานเนี่ย
เฮ้ยแป้งแป้งแป้ง
แม่เข้ามาก่อน เข้ามาก่อน
เออใส่เลยใส่เลยเอา ไม่ได้ดิ ใส่แครอทใส่แครอทใส่แครอท เอาไม่ไหม
เอา เน่าเน่าเอา มาแค่มาแค่
กุ้ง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 
ไม่ทันแล้วไม่ทัน ลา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 
อืม อืม
ไม่สุด
เฮ้ย605โอ้ผ่านด้วยสุดยอดเก่งมากทุกคน ปรบมือค่ะ
ขอถามคือผ่านได้ไงวะ
ไม่ไม่ไม่กุ้งกุ้งกุ้ง
ไม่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  ไม่